ชื่อแพทนะ เป็นผู้ช่วยของบอส โอ้ย
อ่าใครสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้ นั่งอยู่ในห้องมืดๆคนเดียว แค่นี้แหละค่ะ
จบ ต่อต่อ
ใครต่อ
หนิงไง
ใช่ไหม
อ่ะหนิงเหรอ
อือฮึ
ก็ชื่อหนิงตำแหน่ง princess ค่ะแค่นี้แหละ
โอ้โหง่ายมาก
ง่ายๆสั้นๆอย่าไปวุ่นวายปวดหัว
ต่อไปใครอะ เอ๊ะใครต่อไปนะ
คุณมั้ง
โซก่อนไม่ใช่เหรอโซแล้วคินใช่ป่าวะ
อ่าดูสิ
ฮะ
ว่า อายุเท่าไหร่
ที่รู้เพราะเต่ามดอ่ะ
โซหรือคินก่อนอะ
โซเกิดเดือนอะไร
พฤพฤษภาไม่ใช่เหรอ
พฤษภาก็ก่อนคินดิ
ใช่ ก็คินก่อนไง
ฮะ
คินก่อนไง
เราเราเอาไงอ่ะเออคินเด็กนี่เนาะลืม
คินก่อนไง
อ๋อชื่อคินนะ
ก็เรียนจากเด็กไง อืม
แค่นี้แหละ
เอา ทีเนี้ย
อะไรนะเอา
สั้นๆง่ายๆได้ใจความ
อือฮึ
ชื่อคินฮะ
เอาตำแหน่งด้วยแด
ลอง วี ไอ พี ฮะ
จบแค่นั้นละ คนต่อมาใครว่าโซไง
อ่า
ของชื่อโซ เป็นรองบอสแค่นี้ครับ
ต่อ แล้วใครต่ออะแล้วใครต่อพักหรือมด
มดก่อน
พักก็เอาคนอายุน้อยกว่าก่อนดิ มดไง มดไงต่อไป
ชื่อมดตำแหน่ง princess กำลังจะหลับคากะละมังอยู่แล้ว
<laughs> จะตายอยู่แล้ว
ทำอะไรเป็นกะละมัง
<laughs> อะไรกันแล้วนะ
นะ
ต่อ
อะไรต่อไปครับ
ต่อเลยพัก ต่อแล้วก็ต่อด้วย
ก็ จะพูดแล้วเนี่ย
อ่ะพูดดิ แล้วต่อไปเป็นผมแล้วเนี่ย
ก็ชื่อพักตำแหน่งอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความมืดนั่นแหละ
รองประธานมืด
อ่าถ้าประมาณนั้น ตอนนี้ก็กำลังโดนอะไรไม่ใส่อยู่ยี่สิบยี่สิบนาทีเดี๋ยวไฟขึ้น
อะไรนะ ไม่ได้ยิน เอาไหมเอาไหม
กำลังจะไปเรียนพิเศษและกำลังจะขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋อเออเออ
เปล่า บอกว่ากำลังโดดเรียนพิเศษอยู่
ดอดเลยพิเศษ
อ๋อโดด
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไฟขึ้น
อือหือ
อืม
ต่อไปเป็นผมใช่ไหมเนี่ย
เด็กเรียนกันจังเลย
หรือเปล่าวะ
อดีตตาเอกอะตาเอกอะตาเอกแล้ว
ไง ชื่อเอกฮะ ตำแหน่งเป็นบอสแค่นี้จบ
อืมแล้วใครแล้วใคร
ไอ้หลง